สวัสดีครับ ผมชื่อวรายุทธชูสิงห์บ้านอยู่ตำบลสีขีดอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เมื่อก่อนทำงานประจำและเกิดความอิ่มตัวเลยตัดสินใจลาออกมาทำเกษตร ซึ่งตอนนั้นเป็นสวนยางพาราและก็ปาล์มน้ำมันอยู่ก่อนแล้วผนวกกับโชคดีที่ราคายางและปาล์มราคาสูง ซึ่งตอนนั้นทำเกษตรแบบเคมี 100% ทั้งยาและปุ๋ยเคมีใช้อย่างเต็มที่ ช่วงนั้นก็หลงระเริงกับราคาผลผลิตอยู่พักใหญ่ แล้วก็มาพบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด คือน้ำท่วมใหญ่ปี 54 ที่บ้านถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ทางเข้าหอกถนนถูกตัดขาดเป็นอาทิตย์ข้าวปลาก็ไม่มีถือว่าเป็นวิกฤตหนักมาก หลังจากน้ำลดก็ได้ค้นหาอ่านดูเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงร.9 และก็ไปอบรมที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติที่ทุ่งสง พออบรมจบหลักสูตรจึงตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะทำเกษตรอินทรีย์ 100% จะไม่กลับไปทำเกษตรแบบเดิมอีกเด็ดขาด เริ่มแรกความคิดก็เอายางพาราออกบางส่วนเพื่อมาทำเป็นสวนผสมผสาน เลยแบ่งเป็นโซนมีดังนี้ก็คือบ้านพักอาศัย แปลงสละสุมาลี พืชผักสวนครัวยางพาราปักเขียงไม้เบญจพรรณแหล่งน้ำก็เจาะบาดาลเพราะที่นี่เป็นที่ดินทรายไม่สามารถขุดสระขุดบ่ออะไรได้ เลี้ยงกบเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ด แล้วก็มาทำปุ๋ยหมักจากของเหลือใช้ในสวนและครัวเรือนทำน้ำหมักซึ่งผมใช้คำว่ามายา มายาคือเป็นคำโบราณของคนปากใต้ใช้เรียกว่าปุ๋ย ตอนนี้ผมก็ทำมายาได้ 5 สูตรตามความต้องการของพืชทุกช่วงวัย เช่นสูตรที่ 1 ก็คือฮอร์โมนทะเล ซึ่งทำมาจากกุ้งหอยปูปลาทะเล ไปเอาเศษกุ้งเศษหอยเศษปลาทะเลมาจากตลาดนัด ซีวีดก็ทำมาจากสาหร่ายทะเลซึ่งไปเอาจากชายทะเลเวลาคลื่นซัดเข้าฝั่ง 3 คือแกนโบก็ได้มาจากแร่ธรรมชาติมามิก็ได้ทำมาจากนมไข่ ไมโครแบทก็ได้มาจากขี้อังกาวขี้นกนางแอ่น มายาทุกสูตรของผมไม่ใช้กากน้ำตาล ไม่ใช้น้ำเปล่า แต่ผมใช้น้ำมะพร้าว 100% แทนกากน้ำตาลและน้ำ เพราะในน้ำมะพร้าวก็มีน้ำและความหวาน แถมมีสารอาหารพืชที่จำเป็นอีกด้วย เนื่องจากสารอาหารในมายามีน้อยจึงต้องให้บ่อยๆ จะมาเดินฉีดมายาทุก 7 วันก็คงไม่ไหว ผมจึงคิดหาเครื่องทุ่นแรงที่จะให้มายาสารไล่แมลง ไปพร้อมกับระบบน้ำสปริงเกอร์ จึงได้ไปเรียน
มักเลยว่ะ
ที่ไร่ก้อมแก้มและก็
อืมซอยน้ำมัก
ไอ้ไม่ไอ้ตัวนี้
มาดัดแปลงประยุกต์ใช้ในสวน
ตัวไหน
ไอ้นี่ไอ้หนามักเลย
เอาน้ำมัก
เครื่องนี้ชื่อว่าเครื่องมายาพอต ในส่วนของสละสุมาลีตอนนี้ที่สวนชนการก็ได้ใบรับรองออร์แกนิกไทยแลนด์ สละก็ขายผลสดและทำสละลอยแก้ว ตอนนี้ก็ได้ทดลองทำไวน์สละไซรัปสละโปรไบโอติกสละ และในสวนก็เปิดให้เกษตรกรผู้สนใจมาศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์ การทำมายาสูตรต่างๆ การทำมายาพอต ตอนนี้ในสวน ส่วนของมายาชาวบ้านก็เอาไปใช้กับไม้ผลต่างๆ เช่นทุเรียน มังคุด อ้อลองกอง ซึ่งได้ผลดีมาก และแถมปลอดภัยอีกด้วย และก็ประหยัดเงินในกระเป๋าอีกเยอะ ซึ่งผมก็มีความภูมิใจมากที่ชาวบ้านกลับมาสนใจทำเกษตรอินทรีย์เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมชื่อวรายุทธชูศรีบ้านอยู่